Right or wrong RSV ติดง่ายในเด็กเล็กใช่หรอ
ใช่เหรอ RSV แค่ผู้ใหญ่หอมแก้มก็ติดแล้ว
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
Right
All wrong
หมอคอนเฟิร์ม
หมอคอนเฟิร์ม
พบกับหมอเยนครับ
หมออ้อมค่ะ จากศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอสในตัวคุณ
เราจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ
หมออ้อมครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ มีเชื้อหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะกังวลกันก็คือ RSV ไม่ทราบว่า RSV เนี่ยมีอาการยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่จะได้สังเกตแล้วก็พาลูกๆเนี่ยมาโรงพยาบาลได้ถูกนะครับ
ค่ะ RSV เนี่ยสามารถมีได้ตั้งแต่อาการน้อยๆ ค่ะ อย่างเช่นไข้ ไอ น้ำมูก หรือว่าอาการเริ่มรุนแรงขึ้น อย่างเช่น หายใจเหนื่อยหอบ หายใจมีเสียงวีสค่ะ หายใจแล้วมีอกบุ๋มค่ะ ถ้ามีอาการดังกล่าวแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะพาลูกมาเจอหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
ผมทราบมาว่ามันเป็นไวรัสนะครับ ดังนั้นการป้องกันเนี่ยสำคัญมาก ดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่า RSV เนี่ยติดต่อกันยังไงได้บ้างนะครับ
ใช่ค่ะ RSV เนี่ยติดต่อกันได้ด้วยทางน้ำมูก น้ำลายค่ะ เพราะฉะนั้นการไอจามเนี่ยสามารถทำให้ติดเชื้อได้ รวมถึงการสัมผัสด้วยค่ะ
หมออ้อมครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าติด RSV ขึ้นมาแล้วเราจะมีแนวทางรักษายังไงบ้างนะครับ
ก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็จะสามารถตรวจประเมินอาการแล้วก็ให้การรักษาได้ค่ะ การรักษาเนี่ยก็มีตั้งแต่การรักษาตามอาการ อย่างเช่นการให้ยาลดไข้ แก้ไอ หรือว่าการพ่นยาได้ค่ะ โดยที่อาการทั้งหมดเนี่ยก็มักจะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ
ดังนั้นแล้ว Right or wrong การหอมแก้มนี่ทำให้ติด RSV ได้หรือเปล่านะครับ หมออ้อม
Right
Right.
Right ใช่ค่ะ แค่หอมแก้มเนี่ยก็สามารถที่จะติดไวรัส RSV ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะล้างมือเป็นประจำค่ะ แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ
เราก็ลดการสัมผัสผู้ป่วยที่เป็น RSV นะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอพิจารณาให้วัคซีนป้องกันนะครับ
ถ้าชอบคลิปสนุกๆ ได้สาระความรู้ดีๆ ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ